สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ ซึ่งการดูดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบุคคลในบุคคลหนึ่งก็ได้เนาะก็ ขออภัยด้วยนะคะ หากไม่ตรงเนาะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ชาวราศีตุล เรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลเหมือนไพ่จะสวยมากนะเนี่ย ไพ่โอเคเลยค่ะ ชาวราศีตุลโดยรวมแล้วนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ มีความสุขกับครอบครัว คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้ว คุณมีลูกๆ มีคนที่คุณรัก มีสิ่งต่างๆ รอบตัวมากมาย ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความมั่นคง มีความสุข มีความสมหวังนะ โดยรวมแล้วคือตัวคุณเองอ่ะมีความสุขกับชีวิตประจำวันนะคะ ช่วงนี้มีความสุขมากๆ สำหรับเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับ เรียกว่ามอบหมายงานนะคะ ซึ่งเป็นงานที่คุณชอบแหละ แล้วคุณก็จะทำมันได้สำเร็จนะ หัวหน้ามีโอกาสที่จะให้ คุณทำอะไรสักอย่างนะ ให้คุณรับโอกาสนั้นไว้นะคะ แล้วก็คุณจะทำได้ เนี่ยค่ะ คือไพ่บอกว่าเขาจะยื่นความสุขความสมหวัง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องทำไปให้ได้ แล้วก็พยายามไขว่คว้ามาให้ได้ ซึ่งคุณทำได้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ยาก ยังไงตัวคุณเองก็ทำได้ อาจจะไม่ได้แบบเรียกว่าหรูหราฟื้อฟ้าอะไรมากมาย แต่ตัวคุณเองจะสามารถที่จะ เรียกว่าพัฒนาตัวเองอะค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้านการงานนะคะ เป็นอย่างดี นะคะ มีโอกาสเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้างด้วยนะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ความเคารพยอมรับในตัวคุณนะคะสำหรับคนที่ค้าขายค่ะ ช่วงนี้ให้เดินทางออกไปค้าขายไม่ได้ไกลมากจากที่ที่คุณอยู่นะ แต่ก็อาจจะเป็นสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ หรือว่าขายทางอื่น หาช่องทางการขายให้มันมากขึ้น หรือว่าเป็นการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันหลากหลายขึ้น ตัวคุณเองจะสามารถที่จะได้รับประสบความสำเร็จ ได้ทำงานในสายที่คุณชอบ มีคนเข้ามาให้คำปรึกษา หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปขอคำปรึกษาที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็จะได้รับการคำปรึกษาที่ดีนะคะ มีคนให้คุณช่วยเหลือ ให้คุณช่วยเหลือเท่าที่คุณจะสามารถช่วยได้นะ อาจจะเป็นตามกำลังหรืออะไร หรือเงินที่ได้จากธุรกิจมาก็ให้คุณนำไปแบ่งปันทำทาน หรือว่าเป็นโบนัสให้ลูกน้องไป หรือว่าเป็นในช่วงของสภาวะโควิด อาจจะมีการช่วยเหลือลูกน้องด้วยข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ส่งไปให้เขาให้เขาแบบ ร่างกายแข็งแรงให้เขาดูแลตัวเองได้เนาะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการค้าขายธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนแบ่งเงินไปทำบุญก็ได้นะคะบริจาคตามมูลนิธิต่างๆก็ได้ค่ะก็เรื่องการงานถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะเพราะว่าดูแล้วก็คือคุณผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยดีนะคะมาดูเรื่องการเงินกันนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะการเงินช่วงนี้เหมือนกับช่วงเรียกว่านำเงินเก่ามาใช้นะคะแล้วก็ได้เงินจากงานที่คุณออกไปทำนะคือถ้างานที่อยู่กับที่เนี่ยอาจจะไม่ได้งานไม่ได้เงินเยอะแต่ถ้าคุณออกไปก้าวออกไปทำงานใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆหรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วคุณไปทำเนี่ยตรงนั้นอาจจะสร้าง OT หรือว่าสร้างในเรื่องของการเงินธุรกิจให้คุณนะคะเป็นช่วงที่เรียกว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเป็นการผสมผสานนะคะ King of the Cup เนี่ยค่ะคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะเพียงแต่คุณให้ตั้งเป้าหมายเรื่องการเงินให้ดีแล้วก็คุณจะทำมันได้ค่ะคุณมีโอกาสได้เงินสูงเลยนะคะเป็น10เหรียญเลยคุณมีโอกาสได้เงินจากงานที่คุณทำนะคะเงินจะมาจากงานไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเลยนะเหมือนเงินจะมาจากงานซะมากกว่า ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก ความรักคนโสดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงรอคอยเวลาไปก่อนเดี๋ยวจะเปิดเพิ่มให้นะคะ คนโสดช่วงนี้ให้รอคอยเวลาค่ะพยายามสร้างเขาเรียกว่าถ้าชอบคนไหนก็ให้สร้าง สิ่งดีๆต่อกันไปก่อนนะคืออาจจะต้องแบบเรียกว่าอยู่ในช่วงของอยู่คนเดียวไปก่อนมีคนเข้ามาแนะนำคนให้คุณอะอยู่ที่ว่าคุณจะรับไหมแต่ถ้าคุณรับให้คุณพยายามเรียกว่าพิจารณากลั่นกรองให้ดีนะเขาคนนี้จะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งเป็นคนที่เรียกว่ามีเงินอยู่แล้วอะแต่เพียงแต่เขาอาจจะไม่เอาออกมาใช้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสได้เฉลิมฉลองกัน เรียกว่าคนมีครอบครัวแล้วถือว่ามีความสุขมากๆนะคะในเรื่องของครอบครัวคุณเองก็เหมือนพิจารณาครอบครัวตัวเองแล้วคือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านเงินด้านงานพอครอบครัวคุณดีเนี่ยคุณก็เลยเหมือนส่งผลให้การงานการเงินหรือว่าความรักหรือสิ่งต่างๆรอบตัวคุณดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่าชาวราศีตุลจะดีมากเลยนะเพราะว่าตัวคุณเองเปรียบเหมือน เรียกว่าคนที่มีความมีสติมากค่ะช่วงเนี้ยแล้วก็ ทำอะไรก็ สบายกายสบายใจไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ความช่วยเหลือนั้นนะสำหรับคนที่เรียนนะคะคนที่เรียนช่วงนี้อาจจะดูเหมือนเหนื่อยหนักเนาะแต่ว่าก็ดูไม่ได้ ยากอะไรนะคะแนนที่คุณหวังไว้คุณก็สามารถทำมันออกมาได้เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เรียนนะคะ เนี่ยคนที่เรียนช่วงนี้อ่านหนังสือหนักนะต่อสู้เต็มที่เลยคุณเองก็ทำได้ให้ระวังคนก๊อปปี้ผลงานหรือว่าบางคนทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังคนเข้ามาก๊อปปี้เขาจะมาตีสนิทคุณอะแล้วก็มาก๊อปปี้แต่โดยรวมแล้วคนที่เรียนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในด้านของการเรียนได้คะแนนอย่างที่คุณหวังนะแล้วก็มีความสุขโดยรวมแล้วชาวราศีตุลนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขความสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ สมหวังในทุกๆเรื่องเลย ก็ขอยินดีด้วยนะคะ ชาวราศีตุล เป็นราศีที่ดีที่สุดเลยดูแล้ว ก็ขอขอบคุณในการรับติดตามรับฟังรับชมนะคะ Diamond Magic Tarot ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย แล้วก็สุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองชาวราศีตุลทุกท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรควิกฤตโควิดนี้ไปนะคะ แล้วก็ คนที่มีปัญหาติดขัดเรื่องอะไรอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ก็ ขอให้รวยๆเฮงๆทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ